สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย โทรเลย ศูนย์สอง ศูนย์สองสอง ศูนย์หกหกหก ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ วันนี้อังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกับดิฉันศิรนุช โรจนเสถียรค่ะ
และดิฉันอรดาเผ่าวิบูลย์ค่ะ
ค่ะวันนี้หลากหลายเรื่องราวทางธุรกิจที่จะมาจับกระแสกันรวมไปถึงตลาดสมาร์ทโฟนที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก
ค่ะ
iPhone หก ก็ร้องเพลงรอไว้ได้เลย ปลายเดือนนี้เจอกันแน่นอน แต่ในส่วนของ
ค่ะ
Samsung สิคะเปิดตัวไปแล้วสำหรับ Note โฟร์ หรือว่า Note สี่ นั่นเอง แต่ว่าล่าสุดก็มีข่าวมาจาก Samsung ว่าในช่วงของไตรมาสที่สามนี่รู้สึกว่าจะมีความนิยมรวมไปถึงยอดขายเนี่ยนะคะลดลง
ค่ะเห็นบอกว่ากำไรสุทธินี่นะคะปรับตัวลงไปถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียวนะคะจะเป็นยังไงติดตามกันได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการออกแบบเชื่อไหมคะว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยที่เราเห็นสำคัญมากนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้เรามี top สิบ หรือว่าสิบสุดยอดแพ็กเกจนะคะที่ใครเห็นแล้วเนี่ยต้องอยากจะซื้อจะเป็นยังไงนั้นติดตามกันได้ในช่วงท้ายของรายการค่ะ
ค่ะแต่ก่อนอื่นเลยมาเริ่มต้นกันที่ตลาดนี้ค่ะตลาดสินค้าส่งราคาเดียวนะคะคือมีราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาท อันนี้ดิฉันชอบมากเลยนะคะเพราะว่าได้รับความนิยมมากๆเลยและตอนนี้มูลค่าการตลาดเนี่ยก็มีอยู่ที่
ค่ะ
ห้าร้อย ล้านบาทแล้วค่ะนายสุพจน์ เลาหะพัฒนวงศ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะผู้ดำเนินธุรกิจค้าส่งและร้านจำหน่ายสินค้าราคาเดียว ยี่สิบ บาทนะคะภายใต้ชื่อร้านเอโกะก็เปิดเผยว่าภาพรวมของตลาดค้าส่งสินค้าราคาเดียว ยี่สิบ บาทนั้นปัจจุบันมีผู้ประกอบการในตลาดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า รายนะคะมีมูลค่าตลาดรวมราว ห้าร้อย ล้านบาทและมีแนวโน้มจะได้รับความสนใจมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมานะคะตลาดนี้มีการเติบโตค่อนข้างสูงค่ะเฉลี่ยปีละประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโดยเฉพาะช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องจากมีผู้ค้าส่งรายใหม่ก็กระโดดเข้ามาเพิ่ม สองถึงสาม รายนะคะและมีร้านค้าปลีกเพิ่มขึ้นจำนวนมากและเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องมีทักษะเฉพาะเหมือนร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารและก็มีความเสี่ยงในการสต็อกสินค้าน้อยกว่าค่ะสำหรับแนวโน้มของตลาดร้านจำหน่ายสินค้าราคาเดียวได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะมีแผนที่จะเดินหน้าขยายธุรกิจที่มี สอง โมเดลอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นส่วนของโมเดลร้านแฟรนไชส์และโมเดลศูนย์กระจายสินค้า สำหรับร้านแฟรนไชส์ปัจจุบันมีอยู่กว่า หนึ่งพันหกร้อย สาขาค่ะก็มีการตั้งเป้าจะเปิดให้ได้ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา ส่วนศูนย์กระจายสินค้าซึ่งจะทำหน้าที่ดูแลแฟรนไชส์ในจังหวัดนั้นๆและจังหวัดใกล้เคียงปัจจุบันมี เก้า แห่งด้วยกันนะคะและระยะยาวต้องการจะขยายให้ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเรียกว่าตลาดนี้ได้รับความนิยมจากคนไทยเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพราะว่ามีสินค้าเรียกว่าครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าอย่างนี้เลยนะคะชานจะจานชามีหมดเลยแม้แต่กระทั่งเครื่องสำอางก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ หลากหลายมากทีเดียวแล้วก็ราคาย่อมเยาวมากด้วยนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ไปที่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมาถึง หกสิบหก ปีด้วยกัน นั่นก็คือผงหอมศรีจันทร์นั่นเองค่ะ ล่าสุดมีการรีแบรนด์นะคะ โดยทายาทรุ่นที่ สาม มาพร้อมกับแบรนด์ศรีจันทร์แต่ว่าความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนะคะ การรีแบรนด์ในครั้งนี้เป็นเพื่ออะไรไปติดตามกันเลยค่ะ
นายรวิทย์ หาญอุตสาหะ กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัดเปิดเผยว่าด้วยประสบการณ์การเป็นผู้ผลิตเครื่องสำอางมากว่า หกสิบหก ปี ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษทำให้ผลิตภัณฑ์ผงหอมศรีจันทร์เป็นที่รู้จัก ในฐานะผู้บริหารเจเนอเรชันรุ่นที่ สาม เล็งเห็นว่าวันนี้ผงหอมศรีจันทร์น่าจะถึงจุดเปลี่ยนในตลาดเครื่องสำอางที่มีการแข่งขันสูงขึ้น และเป็นครั้งแรกของแบรนด์ผงหอมศรีจันทร์ที่จะรีแบรนด์ครั้งใหญ่เปลี่ยนชื่อเป็นศรีจันทร์เพื่อรองรับผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้ง สาม ชิ้น ได้แก่ศรีจันทร์ออริจินอล ศรีจันทร์ธนาคาโก และศรีจันทร์ Translucent Powder รวมถึงเพื่อรองรับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ในอนาคตที่นอกเหนือจากแป้ง ซึ่งทั้งสามผลิตภัณฑ์บ่งบอกถึงภาพลักษณ์ของสินค้าที่สวยร่วมสมัย อีกทั้งออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ทำให้ใช้งานง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้ได้เชิญตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ทั่วประเทศกว่า สี่สิบ ราย ร่วมฟังวิสัยทัศน์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้คู่ค้าและพันธมิตร ให้เล็งเห็นถึงความตั้งใจนำเสนอแบรนด์คนไทยที่มีคุณภาพ และเปลี่ยนมุมมองผู้บริโภค ให้หันมามองแบรนด์ของคนไทยด้วยความภาคภูมิใจ
งานวันนี้ซึ่งเป็นงานเปิดตัว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับเรียกว่ารีแบรนด์ครั้งใหญ่จากผงหอมศรีจันทร์เหลือศรีจันทร์แล้วก็มี Product ใหม่ที่ออกมานะครับก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของศรีจันทร์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราตั้งบริษัทมาเกือบเจ็ดสิบปีนะครับ
ภายในงานได้มีการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องยอดนิยมอย่างคริสติน่า อากีล่า เพื่อเป็นการขอบคุณคู่ค้าและพันธมิตรที่มาร่วมงาน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนานอย่างเป็นกันเอง
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ต้องให้การสนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้เรามาต่อที่ข่าวดีสำหรับนักลงทุนนะคะ ท่านใดที่อยากจะจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ ของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะมีข่าวดีมาฝากฝากกันแล้วนะคะ เป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการเที่ยวบินแบบประจำภายใต้ชื่อ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส เปิดจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือ ไอ พี โอ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ นักลงทุนที่สนใจสามารถจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ ได้ที่สำนักงานใหญ่และทุกสาขาทั่วประเทศของธนาคารกรุงเทพยกเว้นสาขาไมโคร ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ตามวันและเวลาทำการของแต่ละสาขา นักลงทุนที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแอร์ ดอท คอม สแลช ไอ อาร์
พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาสำรวจตลาดสมาร์ทโฟนที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง รวมไปถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีกับคุณจรรัตนเวโรจน์รออยู่ในช่วงแรกของ Tech on Time ค่ะ
อยากรู้ไหมครับ ความสุขของโป๊ปคืออะไร ที่แฮปปี้คอนโดโป๊ปได้เห็นคนรอบข้างมีความสุข ได้กินอาหารอร่อยๆกับเพื่อน ได้เจอเพื่อนใหม่ที่เพชรคลับ ผมชอบที่ทุกคน happy ครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโป๊ปนะครับ เพราะที่นี่ความสุขไม่มีวันสิ้นสุด Infinite Real Estate
วันนี้แพ็กเกจโซเชียลที่คุณใช้อยู่ ถูกใจแล้วหรือยังคะ
ของเราอะเลือกเล่น Facebook หรือ ไลน์ ฟรีก็ได้
พวกเราอะอยากเล่น WhatsApp Instagram เพื่อซื้อเพิ่มได้
มาใช้ True Move Edge ดีกว่าค่ะ True Move Edge ให้คุณเล่นได้ไม่อั้น ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เร็ว แรง
ว้าว เปลี่ยนเลย
ซิมโซเชียลไม่อั้นสำหรับคนชอบโซเชียล ให้ทั้ง Face Line Instagram และ WhatsApp ฟรีไม่อั้น พร้อมโทรคุ้ม ยี่สิบห้า สตางค์บัตรซิมวันนี้เล่น Line เกมเศรษฐีฟรี ไม่มีค่าเน็ตที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
สร้างแลนด์มาร์คกัน เย้
True Move Edge เครือข่ายที่หนึ่งของเรา
อะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เนี่ยแพ็คเล่นเน็ต สามจี ไม่อั้นจาก True Move H
นะ มีขายที่นี่ด้วยเหรอพี่
มีดิ เนี่ยแพ็คเล่นไลน์เฟซบุ๊กเอาไว้แชทกับเพื่อนเพื่อน
เพ่รู้อะไรก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอย
แล้วใช้ไงอ่ะ
ง่ายๆก็ให้หยิบ
รับรหัสไปเติม
ใช้ได้เลย
ง่าย
ใครๆก็ซื้อได้ แพ็คเสริมเติม True ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คุ้ม
จงหิว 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 มาเติมท้องให้อิ่ม ตุนของให้เต็มตู้ ลูกค้า True Card ลดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า True ใช้ True Point ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ที่ ซี พี Freshmart และ ซี พี Freshmart Plus ทุกสาขา ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ พิเศษเฉพาะคุณกับ True เท่านั้น
เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการ Business Watch ค่ะสำหรับในช่วงนี้เช่นเคยนะคะ Tech on Time คุณจรรัตนเวโรจน์นั้นมีสิ่งดีๆมาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
Tech on Time สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาอัปเดตเทคโนโลยีที่คุ้มค่าเพื่อการก้าวล้ำหน้าไปสู่อนาคต อย่างสร้างสรรค์ครับนี่คือ Tech on Time ปีนี้นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับได้ออกมาคาดการณ์กันว่านะครับจะมีอัตราการเติบโตของตลาดในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ติดลบประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมธุรกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่การคาดการณ์นี้นะครับก็ไม่ได้มีผลกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆในวงการสิ่งพิมพ์นะครับล่าสุดได้มีการเปิดตัวเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ดิจิทัลความเร็วสูงใหม่ขึ้นซึ่งเกิดขึ้นในเมืองไทยนี่แหละครับ เทคโนโลยีที่ผมพูดถึงก็คือ Ricoh Pro ซี เจ็ดพันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ เป็นเทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลแบบป้อนแผ่นที่มีจุดเด่นที่ชุดหมึกพิมพ์พิเศษมีสีที่ ห้า หรือที่เขาเรียกกันว่าโทนเนอร์สีขาวหรือสี clear นั่นเอง
จริงๆเราให้ความสำคัญสำหรับตลาดเมืองไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นฮับของธุรกิจของเราในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกทั้งหมด ตลาดเมืองไทยสำคัญที่สุดของริโก้และนั่นเป็นเหตุผลหลักที่เราเปิดตัวหนแรกในโลก
และในเทรนด์ของปีนี้นะครับเทคโนโลยีการพิมพ์ที่น่าจับตามองเขาจะแข่งกันที่ความคมชัดของการพิมพ์และการรองรับวัสดุพิมพ์ที่ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
Uh, I'm proudly to introduce Ricoh Pro L forty-one sixty, the graphic art wide format latex ink technology that we first introduced in Thailand markets. Uh, this product has very unique features. It is very environmental friendly, uh, as well as easy dry and, uh, low energy consumptions. It provides a new printing solution for indoor and outdoor, for signage as well. And I do believe Thailand market is a growing market for graphic art printings. And I hope this technology will serve, uh, Thailand markets, uh, our customer better with our Ricoh Thailand team in Thailand.
เห็นอย่างนี้นะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเราจะได้เห็นพัฒนาการเทคโนโลยีการพิมพ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนั้นการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์ให้น่าสนใจจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนั่นเองครับและกลับมากระตุ้นหัวใจทางเทคโนโลยีกับผมได้ใหม่นี่คือ Tech on Time สวัสดีครับ Ricoh Imagine Change.
อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวมหานครเซี่ยงไฮ้พิสูจน์ความประหยัดน้ำมันไกลกว่าทุกครั้ง หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตรประหยัดจริงน้ำมันหนึ่งถังยังเหลือทุกคันเนี่ยอีซูซุดีแม็กวิ่งไกลแสนไกลใช้น้ำมันเนี่ย
Tech on Time.
ดูแล้วธุรกิจเครื่องพรินต์นะคะ เครื่องพรินเตอร์หรือว่าสิ่งพิมพ์ที่ออกมาแต่ละอย่างในตอนนี้นี่ถือว่ามีวิวัฒนาการใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะคะ
จริงแล้วเราก็ยังคงต้องใช้อยู่ดูสคริปต์เราสิคะเราก็ยังคงต้องใช้
ใช่
Ricoh อยู่ <laughs> อะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้ดูแบบเทคนิคของเขาเนี่ยรู้สึกว่าสีแต่ละอย่างเนี่ยมันมันมีความพิเศษแล้วก็ทำให้เหมือนจริงมากๆเลยทีเดียว
อืม ใช่ ใช่นะคะก็นวัตกรรมก้าวไกลไปจริงๆไม่แพ้กับเรื่องราวของตลาดสมาร์ทโฟนที่ตอนนี้มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยนะคะจะเป็นยังไงไปตามกันใน
ค่ะ
World Business Roundup ค่ะ
Offerings like the Note four and the Galaxy S five.
ไปเริ่มกันที่บริษัท Samsung Electronics ค่ะออกมาเปิดเผยรายงานผลประกอบการเบื้องต้นค่ะที่ยื่นต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ว่ากำไรจากการดำเนินงานในช่วงไตรมาสสามของปีนี้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านวอนคิดเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะถือว่าร่วงลงไป ห้าสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนตัวเลขกำไรดังกล่าวต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ราว สี่จุดสี่เจ็ด ล้านล้านวอนแล้วก็ยังเป็นระดับที่ต่ำสุดด้วยนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของผลกำไรของซัมซุงที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านล้านวอนค่ะทั้งนี้การเปิดเผยผลประกอบการที่ย่ำแย่ของซัมซุงมีขึ้นในช่วงเวลาที่ธุรกิจมือถือของซัมซุงซึ่งผลิตตลาดสมาร์ทโฟนนั้นมีการปรับตัวที่ย่ำแย่อันเนื่องมาจากอุปสงค์ในตลาดโลกที่ซบเซาสำหรับอุปกรณ์มือถือรวมทั้งการแข่งขันที่รุนแรงกับบรรดาคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทผู้ผลิตของจีนและบริษัท Apple ที่เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ iPhone รุ่นใหม่เมื่อเร็วๆนี้ถ้าพูดถึงซัมซุงปีที่แล้วนะคะถือว่าเป็นเจ้าของตลาดสมาร์ทโฟนอยู่ในอันดับที่หนึ่งปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะร่วงลงมาเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ มาที่ธุรกิจน้ำอัดลมกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อนโค้กจะมี Surge ซึ่งเป็นน้ำอัดลมรสเปรี้ยวสีส้ม ซึ่งออกสู่ตลาดสหรัฐในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ค่ะ หลังจากที่วางตลาดได้ไม่นานนะคะ ความนิยมของ Surge ในสหรัฐอเมริกาก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง จนบริษัทต้องตัดสินใจเลิกผลิตเครื่องดื่มนี้ในปี สองพันสาม ค่ะ ก็เลยทำให้ปัจจุบันมีเพียงประเทศนอร์เวย์เท่านั้นนะคะ ที่มีเครื่องดื่มนี้วางขาย แต่ว่าล่าสุดโค้กได้มีการทำการฟื้นคืนชีพ Surge อีกครั้งหนึ่งค่ะตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ เสียงเรียกร้องจากผู้บริโภคนั้นยากที่จะ
Facebook group, which has been dedicated to
ได้กับ การรับการตอบสนองจากผู้ประกอบการ
bringing back the nineties citrus soda
แต่ว่าด้วยสื่อออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดีย ที่เป็นเสมือนกระบอก
um, to the masses.
เสียงที่รวบรวมแล้วก็ขยายเสียงเล็กๆของผู้บริโภคให้สามารถดังไปถึงหูของเจ้าของ
And kind of out of nowhere, sixteen ounce cans of Surge on Amazon for fourteen dollars for a twelve pack.
แบรนด์ใหญ่ได้นะ คะ
I don't think a soda company did any soda label for a little bit of time.
ล่าสุดที่สหรัฐอเมริกากลุ่มแฟนน้ำ อัดลมเล็กๆกลุ่มหนึ่งเ
I think in the early two thousands,
พิ่งจะประสบความสำเร็จในการเรียก ร้องให้บริษัทโคคาโคล่าผลิตเครื่องดื่มสุดโปรดของพวกเขาออกมาจำหน่ายอีกครั้งค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะผู้ที่ชื่น
they were trying to rebrand it, um, and that didn't quite work, pretty short-lived. Pop out a can here.
ชอบเครื่องดื่ม Surge ในสหรัฐนั้นได้รวมตัวกันตั้งชื่อกลุ่มว่า Surge Movement ขึ้นในปี
two hundred thirty calories per can, fifty-six
สองพันสิบเอ็ด
grams of sugar,
แล้วก็เปิดแฟนเพจบน Facebook ซึ่งสามารถรวบรวมยอดกด
which is always good.
ไลค์ได้ถึง
Yeah, no, it's just cool to see, see it like this.
หนึ่งแสนสี่หมื่น
I mean, who would have thought that that would actually,
สามพันไลค์ด้วยกันนะคะ เรียกร้องบนแฟน เพจของ Coca-Cola ให้นำเครื่อง
they'd actually ever bring it back. So now um, I'm gonna open up a can and pour it, and we can kind of look at the color and kind of talk about that.
ดื่มชนิด นี้มาขายอีก ครั้งค่ะ ล่าสุดนะคะ ผ่านไปเกือบ สองปีปรากฏว่า Coca-Cola ได้ตัดสินใจเปิดไลน์การผลิตเครื่อง ดื่ม Surge อีกครั้ง
So you can hear the fizzle. It's carbonated, unlike Surge was.
หลังจากที่ หยุดไปนานกว่า ทศวรรษโดยเป็นการผลิตแบบจำกัด
Um, give it just a nice
ปริมาณแล้วก็วางขายผ่านทาง
pour. It's warm here, like I said before.
เว็บไซต์ Amazon เท่านั้นซึ่งก็นับเป็นครั้งแรกที่ Coca-Cola นั้นขายสินค้าออนไลน์แบบ Exclusive ค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าถ้าผลิตภัณฑ์คุณเจ๋งจริงนะคะแล้วก็ครองใจผู้บริโภคจีนคุณกลับมาได้เสมอนะคะช่วงนี้มีข่าวมาฝากจาก
ค่ะ
True Online ค่ะ
โทรศัพท์บ้านจาก True Online ตอนนี้มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่ ให้คุณได้โทรฟรีไม่จำกัด ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้า เมื่อโทรหาโทรศัพท์บ้าน True และโทรศัพท์มือถือ True Move สมัครฟรีวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้
การสำหรับช่วงนี้นะคะไปติดตามข่าวสังคมธุรกิจนะคะแล้วก็ช่วงหน้ากลับมาติดตาม สิบ อันดับของแพ็กเกจที่ยอดสุดยอดครีเอทีฟกันเลยค่ะ
สถานีวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานีแห่งแรกของบริษัทเจียไตจำกัดสำหรับวิจัยพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์พืชของเจียไตก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บนพื้นที่ หกสิบ ไร่ เน้นการวิจัยพืชหลักคือมะเขือเทศสำหรับโรงงาน มะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศสีดา และพริก อาทิพริกขี้หนู พริกหนุ่ม และพริกต่างประเทศ เพื่อให้เกษตรกรเพาะปลูกง่าย ได้ผลผลิตที่ดี มีคุณภาพ ขายได้ราคาดี สร้างเป็นรายได้ที่มั่นคง ขณะเดียวกันผู้บริโภคก็ได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพดีด้วยนายสุภักดิ์ เมฆิยานนท์ ผู้จัดการทั่วไปสำนักวิจัยและพัฒนาบริษัทเจียไตจำกัดกล่าวว่า เจียไตให้ความสำคัญเรื่องนวัตกรรม ในการพัฒนาสายพันธุ์พืชผักใหม่ๆ ที่สามารถแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรเพาะปลูกได้ง่าย และให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อตอบโจทย์ตลาดเขตร้อนทั่วโลก ซึ่งเมล็ดพันธุ์ของบริษัทเป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะพริกหนุ่ม ซึ่งมีตลาดใหญ่อยู่ในภาคเหนือ และเป็นวัตถุดิบหลักในการนำไปทำน้ำพริกหนุ่ม ซึ่งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพริกหนุ่มในประเทศไทย เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนามาจากสถานีวิจัยแห่งนี้
ในส่วนของพริกหนุ่มนะครับพันธุ์พริกหยกสยามแล้วก็หยกสวรรค์เป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ในส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ทำทำน้ำพริกหนุ่มขาย เนื่องจากว่าให้ปริมาณเนื้อในการทำได้ดี แล้วก็ไม่มีเปลือกที่เหนียวพันธุ์ของเราเนี่ยที่พัฒนาออกมาเนี่ยสามารถปลูกได้ในพื้นที่เกือบทุกพื้นที่ของประเทศไทยอยู่แล้ว
สำหรับการพัฒนาสายพันธุ์มะเขือเทศและพริก มีการนำนวัตกรรม เอฟ วัน Hybrid หรือเทคนิคลูกผสม คือเป็นการรวมจุดเด่นของสายพันธุ์พ่อและสายพันธุ์แม่มาผสมเข้าด้วยกัน ทำให้ได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่วิจัยและพัฒนาแล้ว จะนำไปทดสอบปลูกในพื้นที่ต่างๆ เช่นจังหวัดเพชรบุรี แถบบริเวณภาคอีสาน รวมทั้งประเทศอินเดียและเวียดนามเป็นต้น ก่อนกระจายเมล็ดพันธุ์ไปสู่เกษตรกรให้ได้เพาะปลูก และจำหน่ายผลผลิตออกสู่ตลาดต่อไป เมื่อเร็วๆนี้ โครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์โดยห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ได้นำคณะผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ทันสมัย เดินหน้าลงพื้นที่ตรวจวัดสายตา และประกอบแว่นใหม่มอบให้แก่ผู้สูงวัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวนกว่า สี่ร้อย คน ณ จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการให้ความช่วยเหลือด้านสายตาแก่ผู้สูงวัยในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ โดยมีนายสุรพงษ์แสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ห้างแว่นท็อปเจริญ ซึ่งเป็นร้านแว่นตาที่อยู่คู่คนไทยมากว่า ห้าสิบ ปี จะดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพื่อให้ผู้สูงวัยที่ขาดแคลน ได้รับแว่นตาใหม่ฟรีทั่วประเทศ โดยหากตรวจพบว่ามีผู้สูงวัยเป็นโรคตาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยแว่น ห้างแว่นท็อปเจริญจะส่งเข้ารับการรักษาที่ศูนย์รักษาตาท็อปเจริญต่อไป โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ความสุขเลือกได้ทั่วไทย บ้านเลือกส่วนลดเป็นล้าน คอนโด เลือกไลฟ์สไตล์ใหม่ ทาวน์เฮาส์เลือกยูนิตสวย ความสุขเลือกได้ทั่วไทย ความสุขเลือกได้พร้อมอยู่ที่งานแสนสิริ Life Comes Home
สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall Central Festival เชียงใหม่และภูเก็ต
นี่คือระบบคอมพิวเตอร์ที่ very very เสถียรนะ สงสัยระบบ ล่ม
ไม่อยากเสี่ยงระบบล่ม มั่นใจเลือกสายสัญญาณลิงก์หนึ่งในผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
วันนี้ผมจะพาไปพิสูจน์กันว่า TrueMove H สามจี สัญญาณใหม่ ครอบคลุมทั่วไทย ถึงแล้วฮะเหนือสุดของไทยที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรจังหวัดเชียงรายนะครับ สัญญาณโทรศัพท์แถวนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยดีเลยครับ
อ๋อ นี่มันเครื่องเก่า สองจี นี่ เดี๋ยวนี้เนี่ย TrueMove H เขามี สามจี ใหม่ให้ใช้แล้ว ซิม สามจี ก็ต้องใช้กับเครื่อง สามจี สัญญาณจะได้โทรชัดเน็ตแดงสุดๆไปเลยนะครับ
ชัดแต่แต่เจ้า
สัญญาณเป็นไงบ้าง
TrueMove H โทรชัดเน็ตแฮงแต่เลยครับ
สัญญาณชัดแจ๋วเลย
ลองดูทีวีสิครับ
โอ้ชัดแต่แต่ True H อัพหกไว้แต่แต่เจ้า ขนาดวันเธอยังโทรชัดเน็ตแฮงแต่แต่เจ้า
ทั่วภาคเหนือพิสูจน์แล้วโทรชัดเน็ตแรงจริง TrueMove H เครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเรา
เวลาไปซื้อกาแฟ True Coffee บอกเลยครับ คุณเป็นลูกค้า True Black Card ซึ่งพิเศษมาก ดูดีๆครับ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งหรือเลือกส่วนลดก็ได้ ตลอดปีนี้เลยครับ พิเศษเฉพาะ True Black Card เท่านั้น จะบินแต่ละทีต้องพร้อมนะครับ สัมภาระพาสปอร์ตและ True Card ลูกค้า True Card รับฟรี เครื่องดื่ม หรือเมนูแบบเซ็ตถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เดินทางอย่าลืมบัตร True Card นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแจงหลักฐานมัดผู้ต้องหา ปิดคดีฆ่านักท่องเที่ยวเกาะเต่ายืนยันโปร่งใส
การทำงานของตำรวจและโดยเฉพาะยุคผมเนี่ยนะครับ ทุกอย่างต้องอยู่บนหลักการความถูกต้องและยุติธรรม
ตรวจสอบเกาะกูดแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดตราดพบการบุกรุกเขตนาวิกโยธิน เชื่อมีนายทุนหนุนหลัง
ชมสุดยอดประเพณีรับบัวแห่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก
ติดตามได้ในเจาะลึกข่าวร้อน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
กลับเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจในช่วงสุดท้ายนะคะช่วงนี้มาดู สิบ อันดับสุดยอดแพคเกจจิ้งไอเดียแปลกๆกันค่ะ
มาเริ่มกันที่อันดับ สิบ เลยนะคะ อันดับ สิบ นั้นก็คือขวดเบียร์พับได้ค่ะ หลายคนอาจจะงงกันไปใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็จินตนาไปแล้วว่าขวดแข็งๆของเบียร์เนี่ยจะพับได้ยังไง แต่จริงๆแล้วที่พับได้ก็คือกระดาษค่ะ ผู้ออกแบบคงหวังนะคะว่าคนกินเบียร์กำลังเพลินๆว่างๆ ก็เลยมานั่งพับกระดาษเล่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเป็นจุดขายที่ดีทีเดียวค่ะ มาดูอันดับ เก้า นะคะ เป็นกล่องไม้ขีดไฟสุดเจ๋งค่ะ คงเป็นของขายหรือว่าของแถมเล็กๆน้อยๆที่ค่ายรถยนต์ทำขึ้นนะคะ ที่เราต้องยอมรับในความคิดข้อนี้จริงๆว่าเมื่อพอถึงกล่องไม้ขีดออกนะคะ แล้วก็ท้ายรถบรรทุกธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็จะมีที่บรรจุของที่อยู่ข้างหลังยาวขึ้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ค่ายรถยนต์นั้นเขาต้องการโฆษณารถตัวเองนั่นเองนะคะ มาดูอันดับที่ แปด กันบ้างค่ะ ขนมผมฟูนะคะ ซึ่งที่ต้องเรียกอย่างนี้เพราะว่าดูที่แพคเกจจิ้งนะคุณผู้ชมคะที่ทำเป็นรูปคนนะคะ ที่ทำผมเนี่ยทรงหัวฟูฟ่องแบบนั้น เมื่อมีขนมอยู่ในนั้น พอดูผ่านๆไปก็เหมือนผมเลยค่ะ แต่เมื่อนำขนมออกมารับประทานแล้วนะคะ ปรากฏว่าผมของการ์ตูนบนซองก็หายไปด้วย งานนี้อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจที่เขาทำมาก็ทำให้ขนมนั้นขายดิบขายดีไปเลยทีเดียวค่ะ
ต่อกันที่อันดับ เจ็ด ค่ะ ชาแขวนเสื้อนั่นเองนะคะแพ็กเกจกินขาดด้วยการเอาถุงชาให้กลายเป็นรูปเสื้อที่อยู่บนไม้แขวน คราวนี้พอคุณจะกินก็แค่เอาไม้แขวนเสื้อออกจากราวนะคะแล้วเอาไปแขวนที่แก้วของคุณแค่นี้แหมต้องชื่นชมไอเดียคนคิดจริงๆนะคะอันดับที่ หก ค่ะ ถุงกระดาษกระเพาะอาหารค่ะแอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นไอเดียเจ๋งๆที่บ้านเราน่าจะเอาตามบ้าง เพราะว่าด้วยการดีไซน์ถุงกระดาษให้มีช่องใสๆที่เราสามารถมองเห็นได้เป็นรูปกระเพาะที่ทำให้เราเห็นว่าวันๆหนึ่งเราซื้ออะไรไปกินบ้าง มีอาหารที่ทำร้ายสุขภาพ หรือเสริมสุขภาพเรามากน้อยแค่ไหนนะคะก็ทำให้เราคิดเวลาซื้อของมากขึ้น อันดับที่ ห้า ค่ะเนยพร้อมมีดสำหรับคนที่เบื่อกับการทานเนยไหนจะต้องหามีดล้างมีดที่สุดแสนจะขี้เกียจแล้วนะคะ แต่นี่เลยค่ะเนยพร้อมมีดเป็นทั้งฝาเป็นทั้งมีดไปในตัวพอแกะออกมาสามารถใช้ปาดหน้าขนมปังและทิ้งได้เลยงานนี้คุณแม่บ้านชอบใจแน่นอนค่ะ อันดับที่สี่ค่ะน้ำปีศาจนะเหมาะกับฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงเลยนะคะ เป็นแค่น้ำผลไม้เท่านั้นค่ะเพียงแต่ว่าแพ็กเกจสุดแหวกแนวของมันคือทำกล่องเป็นรูปปีศาจและที่เทน้ำเนี่ยนะคะอยู่ตรงกับปากของปีศาจทำเอาคนชอบของแปลกต้องรีบไปหาซื้อกันเลยค่ะ
มาที่อันดับที่ สาม กันบ้างนะคะ อาหารน้องหมาสุดชิคค่ะ ถึงจะเป็นแค่อาหารของขบเคี้ยวเล่นของน้องหมานะคะ แต่ว่าแพ็กเกจของเขาต้องเลิศเอาที่คนไม่หยิบซื้อยี่ห้ออื่นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าดูยี่ห้อนี้แล้วนะ แค่การออกแบบก็กินขาดเป็นรูปน้องหมาพันธุ์ต่างๆที่สุดน่ารัก แล้วก็ตรงฟันเนี่ยกลับว่างไว้นะคะทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในนั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ แต่ว่าด้วยความน่ารักของน้องหมาทั้งหลายคนรักหมาก็เลยต้องยอมซื้อกันไปนะคะอันดับที่สองกล่องบอกรสชาติค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของวิเศษของโดเรมอนแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเต็มไปด้วย ความที่มันเป็นแพ็กเกจที่มันสุดมันแล้วก็สุดพิสดารที่เรียกได้ว่าใครเห็นต้องจับขึ้นมาดู ก็คือกล่องรสกล่องนมรสต่างๆนะคะที่ทำเป็นรูปทรงออกมาตามรสชาตินั้นๆ ถ้าเป็นรสกล้วยก็ทำเป็นรูปกล้วยสีเหลืองสดค่ะ แล้วก็ถ้ารสธรรมดาก็จะสีขาวโพลนล้นสะอาดทำเอาที่คุณที่ไม่ต้องไปอ่านตามกล่องเลยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยแต่ละนมนั้นมีรสชาติอะไรกันนะคะ มาดูอันดับที่หนึ่งกันบ้างค่ะบางทีซองบุหรี่แบบบ้านเราที่มีรูปคนเป็นโรคนั้นโรคนี้อาจจะดูเชยไปหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมาเห็นการออกแบบของซองบุหรี่นี้แล้วต้องยกนิ้วให้เลยค่ะไม่รู้คิดยังไงนะคะที่ทำซองบุหรี่ออกมาเป็นรูปโลงศพนะคะเอาคือจบไปเลยแล้วกันดีกว่า
อืม
เอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยคนสูบเองก็คงไม่ชอบนะเพราะว่าเมื่อหยิบมาทีไรก็คงจะต้องอยากจะขว้างทิ้งแล้วก็เมื่อนึกถึงสภาพตัวเองว่าต้องไปนอนในนั้นนะคะคือชอบอันนี้มากค่ะคุณแจนคะคือถ้าปกติเราเห็นเนี่ยรูปก็จะเป็นรูปโรคต่างๆซึ่งไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่โลงศพเนี่ยคือคำตอบสุดท้ายเลยว่า
อืม ค่ะ จริง
สูบแล้วเป็นมะเร็งและก็ต้องมาอยู่ในนั้นแน่นอน
เป็นยังไง แน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือ สิบ แพ็กเกจจิ้งนะคะที่คุณเห็นแล้วคุณต้องอยากซื้อในส่วนของผู้ผลิตเองก็ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินค้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวทางธุรกิจครบจบที่เดียวกับ Business Watch ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ